ยืนก็ยืนรอวันตายนั่งก็นั่งรอวันตายนอนก็นอนรอวันตายชีวิตเป็นอย่างนั้นในเมื่อมันเป็นอยู่แบบนี้แล้วเราจะนั่งคอยนอนคอยวันตายอย่างนี้เนี่ยมันไม่เข้าท่าเท่าไหร่อังคังฐานังมนุษย์เสสุมัคคังสตวิสุทธิยามฐานะของมนุษย์นี้ประเสริฐที่สุด ประเสริฐได้โดยการปฏิบัติพรหมจรรย์ประเสริฐได้โดยการรักษาพรหมจรรย์ประเสริฐได้โดยการรักษาศีล ประเสริฐได้โดยการภาวนาเหตุฉะนั้นแล้วถ้าเราจะอยู่รอวันตายอย่างที่ได้กล่าววันนั้นนะเป็นการเกิดมาที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยท่านท่านเรียกว่าเป็นโอกาสที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อที่จะศึกษาพัฒนาจิตใจของตนเรียกว่าจิตตภาวนาให้เกิดความเห็นตามความเป็นจริงเป็นเหตุที่จะไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปเพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกตกเป็นเมืองขึ้นของความไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาหาความเที่ยงแท้แน่นอนอะไรไม่ได้สักอย่าง ขณะที่เรามีกำลังวังชามีเรี่ยวแรงหรือเจ็บไข้ได้ป่วยยังไม่แสนสาหัสยังไม่หนักเกินไปนี่รีบอุตสาหพยายามในการทำความภาคความเพียรแบบไม่ย่อหย่อนบุคคลที่ตั้งตนอยู่ในความประมาทย่อมได้รับความทุกข์ที่ไม่น่าปรารถนา และประสบกับความทุกข์ที่ไม่น่ารักอยู่ร่ำๆไปเพราะจิตใจของเขาตั้งอยู่ในความตั้งอยู่ในความประมาทในความไม่ประมาทนี้นำพาไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุขภายในจิตใจของตนเราต้องศึกษา อย่าทำเหมือนคนที่มีตาเดียวคนที่มีตาเดียวไม่มีสองตา บุคคลเป็นบุคคลที่มีตาเดียวเป็นไฉนกันเล่าบุคคลที่มีตาเดียวเป็นไฉนกันเล่าก็เป็นบุคคลที่เห็นเพียงแง่เดียวคือบุคคลที่ประกอบการงาน หาทรัพย์และได้ทรัพย์นั้นมาหรือบุคคลที่มีทรัพย์อยู่แล้วสามารถนำทรัพย์นั้นให้พอกพูนขึ้นงอกเงยขึ้นได้หรือว่าร่ำรวยขึ้นได้อันนี้เรียกว่าบุคคลที่มีตาเดียวมีตาเดียวคือเห็นในแง่เดียวแต่อีกตาข้างหนึ่งนั้นเขาไม่สามารถจะมองเห็นสุคติและทุคติหรือไม่สามารถจะรู้ว่าดีหรือชั่วเป็นอย่างไร มีแต่เห็นในทางเดียวคือเห็นในการประกอบอาชีพการงานหาทรัพย์หรือเห็นว่าทรัพย์ที่มีอยู่ต้องงอกเงยขึ้นมาด้วยวิธีใดเขาเห็นอยู่แค่นั้นพูดง่ายๆว่าเห็นแต่การหาทรัพย์และก็สามารถทำให้ทรัพย์ต่างๆเหล่านั้นงอกเงยขึ้นมาได้แต่เขาไม่อาจจะสามารถเห็นดีและชั่วที่ปรากฏขึ้นภายในจิตของเขาได้เพราะเขาไม่สนใจตาข้างนอกก็ดีตาข้างในก็ดีนี่เรียกว่ามีตาในที่ดีคือตาที่เห็นดีเห็นชั่วเหตุดีเหตุชั่วผลดีผลชั่วว่าการกระทำทั้งสองเหตุนี้ได้ผลเป็นอย่างไรคำว่าตาในก็คือปัญญา ตาเดียวก็คือเห็นแต่เห็นแต่ความเป็นโลกภายนอกอย่างเดียวแต่ไม่เห็นการดับทุกข์ไม่เห็นวิธีในการประพฤติปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นต้นเหตุความเป็นทุกข์เรียกว่าตาคือปัญญาไม่เกิดขึ้นมีแต่ปัญญาระดับในการประกอบอาชีพการงานแต่ปัญญาในการในระดับในการชำระจิตใจของตนเองไม่มีนี่เรียกว่าบุคคลที่มีตาเดียวคือเห็นแต่เห็นแต่ข้างเดียวไม่เห็นถึงภายในจิตใจของตนเองไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่วไม่สนใจเรื่องดีเรื่องชั่วมุ่งหน้าจะหาของภายนอกก็สามารถหาได้ด้วยด้วยความสามารถด้วยระดับสติปัญญาในระดับนั้นแต่การจะแก้ไขจิตใจตนเองให้หลุดพ้นจากอำนาจแห่งกิเลสตัณหาอุปทานไม่มีตาคือภายในเหตุฉะนั้นแล้วจึงอย่าดำรงชีวิตด้วยความประมาทในทุกๆขณะของจิตพึงเห็นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาที่ปรากฏขึ้นในรอบๆตัวเราและในตัวเราหรือในจิตใจของเรานั้นด้วยไม่เพียงแต่เห็นของภายนอกเท่านั้นยังเห็นเนื้อหนังร่างกายและชีวิตจิตวิญญาณกันทั้งห้าตกไปเหมือนขึ้นของอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่าว่ามีทั้งสองตาดีทั้งสองตาตานอกก็ดีตาในก็ดีไม่ได้ดีแต่ตาเดียวแต่ตาในกับมืดบอดนี่เป็นต้นบุคคลที่ดำรงชีวิตด้วยความประมาทย่อมพบกับความทุกข์ที่ไม่น่าปรารถนาอยู่ร่ำไปย่อมประสบกับความทุกข์ที่ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจอยู่ตลอดอนันตกาลเหตุฉะนั้นว่าการไปอยู่ของเราไม่ได้อยู่เพียงแค่รอวันตายเท่านั้นเดินรอวันตายนั่งรอวันตายยืนรอวันตายนอนยืนรอวันตายแต่เป็นการดำรงชีวิตอยู่เพื่อความตื่นรู้เป็นการดำรงชีวิตอยู่เพื่อการชำระจิตใจของตนเองให้สะอาดผ่องแผ้ว ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าว่าสัพพะปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสัมปทาการสั่งสมกุศลผลบุญให้ถึงพร้อมภายในใจของตนสะจิตตปริโยทปานังการชำระจิตใจของตนให้สะอาดผ่องแผ้วเรียกว่าเป็นการทำความเพียรในทุกๆขณะจิตไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไป การเวลาย่อมกลืนกินสัตว์โลกผู้ประมาทฟังแต่ว่าถ้าตั้งตนอยู่ในความประมาทเสียแล้วย่อมพบกับความทุกข์ที่ไม่น่าปรารถนา หรือพบกับความทุกข์ที่ไม่น่าในพระไตรปิฎกว่าอย่างนั้นเมื่อเราไม่ต้องการพบกับความทุกข์นั่นอีกก็พึงสำรวมกายวาจาใจของตน ไม่ได้ตั้งอยู่ในความหลับไหล หรือผู้หลับไหลจงทำอินทรีย์ทั้งห้าของตนนั้นให้มีความตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาจนทั้งว่านิวรณ์ทั้งห้ามันดับลงอินทรีย์ทั้งห้าเป็นผู้ตื่นนิวรณ์ทั้งห้าเป็นผู้ดับหรือเป็นผู้หลับเรียกว่าเราสามารถทำความภาคความเพียรของเราสำรวมกายวาจาใจของตนให้อินทรีย์ทั้งห้าภาระห้ามีความตื่นอยู่ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ให้นิวรณ์ห้าปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเราแต่ว่าเมื่ออินทรีย์ทั้งห้าเป็นผู้ตื่นอยู่ นิวรณ์ทั้งห้าก็เป็นผู้หลับลงไปหรือดับลงไป เนี่ยว่าทำความตื่นรู้ให้ปรากฏขึ้นภายในจิตของตนสิ่งที่สำคัญมากที่สุดกว่าการแสวงหาหรือหน้าที่การงานหรือเงินทองอะไรต่างๆในการจุนเจือครอบครัวหรือเลี้ยงครอบครัว ก็คือการทำจิตของตนให้เกิดความตื่นรู้หรือเบิกบานผ่องใสตลอดเวลาเวลา ก็ต้องสังเกตอันนี้ทำให้เกิดความเศร้าหมองไม่ตามไปอันนี้ทำให้เกิดความทุกข์หมองเศร้าก็ไม่ตามไป ว่าสักเตือนตนเองแก้ไขตนเองดูใจตนเอง รักษาใจตนเองจิตตังดันตังสุขามหังจิตที่ฝึกได้แล้วนำความสุขมาให้จิตตังคุตตังสุขามหังจิตที่ปกป้องรักษาคุ้มครองโดยทำไว้ดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้นี่เรียกว่าจำไว้ว่าบุคคลที่ตั้งยึดตนอยู่ในความประมาทย่อมพบกับความทุกข์ที่ไม่น่าปรารถนาย่อมพบกับความทุกข์ที่ไม่น่ารักทุกข์ทั้งหลายทั้งมวลนี้เกิดขึ้นสำหรับคนที่ประมาทแบบชนิดที่ว่า เกิดเพียงครั้งข่าวเท่านั้นมันจะเกิดอยู่ตลอดภายในจิตใจของเรา ถ้าตั้งชีวิตอยู่ในความตื่นรู้มีสติเป็นเครื่องระลึกมีปัญญาเห็นไม่ได้ดีแต่ตานอกตาในก็ดีด้วย นั้นเราก็สามารถดำรงชีวิตของเราให้ได้รับความรุ่งเรืองได้รับความเจริญร่มเย็นเป็นสุขทั้งภายนอกและภายในได้ภายนอกงานภายนอกก็ไม่เสียหายงานภายในจิตก็ไม่เสียหายควบคู่กันไปได้ เห็นว่าการบำเพ็ญจิตภาวนานี้เป็นของสำคัญยะถามริมหาโปลาปาริปุรินติ